ทุกคน ใครเป็นบ้างคะ เวลานอนดูหนังหรือดูซีรีส์แต่รู้สึกไม่สบาย แถมยังสนุกได้ไม่สุด เพราะที่นอนเดิมทั้งแข็งทั้งไม่สบาย พอนอนนานๆเข้าหน่อยอะนะ ก็ปวดหลังมากๆเลย แต่แต่แต่ปัญหานี้จะหมดไป ตั้งแต่เราได้รู้จักกับ icelab ที่นอนพ็อกเก็ตสปริงยางธรรมชาติ 100%เสริมด้วย Cooling Memory Foam จะตะแคงข้างหรือพลิกอีกกี่ท่าเนี่ย ก็ไม่มีปวดเมื่อย แถมยังช่วยเพิ่มความเย็นทำให้หลับสบายตลอดคืน และดูแลทุกสรีระของคุณได้อย่างถูกต้อง ภายนอกหุ้มด้วยผ้าคอตตอนกันไรฝุ่นหนา 14 นิ้ว และมี High Density Cotton ช่วยสร้างความแข็งแรงและความคงทนของที่นอน และสุดท้ายยังมี Pocket Spring 7 Zones ที่มีความยืดหยุ่นช่วยกระจายน้ำหนักได้ดี จากนี้ไปไม่ว่าจะนอนดูคอนเสิร์ตหรือว่าดูซีรีส์ก็ไม่ต้องทนปวดหลังอีกต่อไปแล้ว หากใครที่สนใจก็เข้าไปกดสั่งกันด่วนๆเลยที่เว็บไซต์ bedisupreme.com ได้เลยนะ ไปดูซีรีส์ต่อละ บ๊ายบาย